โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ครูปิ๋มนะคะ เสาวณีย์ กาญจนะโอฬารศิริค่ะ อ๋อ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ครูก็เป็นครูสอนศิลปินเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็สอนมาเป็นเวลาสัก สามสิบ กว่าปีได้แล้วค่ะ ตอนนี้สิ่งที่ครูทำหลายธุรกิจนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ได้รับความสนใจมากๆตอนนี้คือตัวนารีแดงบาร์ค่ะ เป็นคาเฟ่บาร์ค่ะ อยู่ที่ House of Benedict พัทยาค่ะ ตัวครูเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวเนอะ แล้วก็ชอบชอบลองชอบดื่ม แล้วก็ชอบชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามี passion อยากจะทำตัวคาเฟ่ที่เป็นที่เป็นเหมือนบาร์เนอะ ให้คนมาได้ดื่มได้ชิมรสชาติของเครื่องดื่มที่แปลกใหม่ ไม่ไม่เหมือนใคร มีความพรีเมียม mass นะคะ แล้วก็มีความครีเอทีฟด้วยอยู่ในนั้นนะคะ ก็คืออร่อยสวยถ่ายรูปได้ แล้วก็เข้าถึงง่ายค่ะ ก็คือดื่มอร่อยค่ะ ชื่อนารีแดงบาร์นะคะ มาจากการที่ตอนแรกเราตั้งใจว่าตกแต่งร้านให้เป็นสไตล์จีนยุคกลาง ชอบหนังเรื่องหว่องกาไวอะค่ะ จะเป็นสีแบบโทนแดงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็อุ๊ย ถ้าเกิดว่าเป็นประมาณสีประมาณนั้น มันน่าจะนึกถึงหนังแบบนึกถึงเครื่องดื่มบางอย่างที่อยู่ในหนังจีน ก็คือชื่อนารีแดง นารีแดงอะนะคะ เหล้านารีแดงเนี่ยเป็นสิ่งที่จอมยุทธทุกคนต้องสั่ง <laughs> สั่งเพื่อเฉลิมฉลอง แล้วก็เลยดึงคำว่านารีแดง ซึ่งคนไทยคุ้นหูอยู่แล้วเนี่ย เอามาเป็นชื่อร้านค่ะ ว้าวแรกก็คือว้าวการ decorate ก่อนว่าโอ้โหแบบแปลกใหม่ ถ้าเข้าไปใน House of Benedict จะเห็นว่าอันนี้เราแต่งแบบว่าเป็นเป็นบาร์เหมือนสไตล์จีนๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความโดดเด่นคนก็จะแบบเข้ามาถ่ายรูป แล้วเสร็จแล้วก็จะมาเห็นเมนูของเรา ชื่อเมนูของเราก็จะแบบมีความอิงกับความแบบครีเอทีฟอะค่ะ ใช่ มีความแต่ละ แล้วก็ signature เราก็จะเปลี่ยนไปตลอดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มเราอร่อยมากๆค่ะ อย่าง อย่างช่วงนี้ถ้า signature ที่ร้านนะคะ จะเป็นตัวปักธงชัย ล้านนา แล้วก็อีสาน มีความเอาเครื่องดื่มจาก เอา ingredient ที่เป็นความเป็นไทยอะค่ะ เอามาเป็นส่วนผสม ส่วนผสมที่แปลกของเราตอนนี้ก็คือตัวแมงดา <laughs> เป็นเหมือนเอ่อเราเอาแมงดาเนี่ยมามาทำมามาให้มีกลิ่นมีกลิ่นอายแต่ว่าทุกคนก็จะเฮ้ยมันจะเป็นมันจะเป็นน้ำพริกหรือเปล่าแต่พอพอดื่มเข้าไปจริงๆอ่ะโอ้โหจะพบว่ารสชาติมันกลมกล่อมแล้วก็แบบให้ความแปลกใหม่เราเราเราถือว่าบาร์เราเป็นเปิดประสบการณ์ให้กับคนที่ <laughs> ชอบดื่มละกันว่าเออมาลองแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะที่เป็นแบบต้องมีแอลกอฮอล์นะคะเราไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะเพราะว่าเนื่องจากที่ House of Benedict อะค่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นครอบครัวก็เยอะค่ะเราก็เลยมีเครื่องดื่มหลากหลายมากๆอย่างเช่นชาชีสอย่างเงี้ยค่ะเป็นชา infuse top ด้วยชีสค่ะและตกแต่งด้วยตัวดอกไม้สวยๆให้ถ่ายรูปได้ชื่อว่าฮานาโกะช่วงนี้ก็จะไปชิมได้นะคะอร่อยมากแล้ว feedback ดีมากดีดีจนเราแบบว่าโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นมีคนที่แบบ ชอบชอบในสิ่งที่เรานำเสนอขนาดนี้ค่ะก็จะเห็นในแฮชแท็กของนารีแดงบาร์ก็จะมีเยอะมากๆนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเองก็แบบชอบเลยแล้วถึงกับแบบมาถามว่าเราใช้ชาอะไรหรือแบบเอ้ยตัวนี้เขาเขาเขาชอบในความที่เรา create drink ที่มีความเป็นไทยด้วยเขาก็จะแบบอุ้ยถามเยอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรียกว่ามี story ให้นั่งคุยกันได้ตลอดเวลา ก็ มีมีบ้างถ้าทำก็ดื่มเอง <laughs> เพราะว่าครูว่าบาร์เทนเดอร์ครูน่าจะถนัดกว่าเชี่ยวชาญกว่าแต่ว่าครูก็จะแบบได้ดื่มแต่ว่าก็มีคนแบบเข้ามาทักเอ้ยสวัสดีค่ะครูทำอะไรทำอะไรตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาทักทายถ่ายรูปกันก็มีอยู่ค่ะเอ่อตอนนี้เราคิดว่าเราจะขยายไปตามเราดูจาก target consumer เราเป็นหลักนะคะว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนาะทั้งคนไทยและต่างชาติสถานที่ที่จังหวัดที่มีคนท่องเที่ยวเยอะๆก็ตอนนี้เราคิดว่าที่แรกน่าจะเป็นกรุงเทพก่อนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบางแสนเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราไปไปดูไว้นะคะเพราะว่ามีความเก๋ตอนนี้คนเริ่มไปเที่ยวบางแสนเยอะมากเพราะใกล้กรุงเทพด้วยแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเขาใหญ่ค่ะที่เขาใหญ่เพราะว่า เอ่อที่ที่ท่องเที่ยวที่เขาใหญ่เราจะเห็นว่ามันคนที่เขาเที่ยวเขาจะมีอยู่ไม่กี่ร้านเขาก็จะเบื่อละอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยากเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เขาอะค่ะมี partner ค่ะครูมี partner ก็จะมีเชฟที่เป็นระดับมิชลินสตาร์นะคะหกปีซ้อนค่ะเป็นเชฟอาหารไทยค่ะชื่อเชฟหนุ่มค่ะแล้วก็มีน้องเจนอีกคนนึงค่ะเป็นแบบว่าเขาจะ create เขามีความ create เพราะเขาทำเกี่ยวกับอีเวนต์อยู่นะคะก็เราระดมสมองระดมกำลังช่วยกันแล้วตอนนี้ครูก็เลยเปิดรับ partner ที่แบบว่าจะมาช่วยกันแบบ ระดมสมองนะคะแล้วก็สภากำลังที่จะแบบขยายออกไปให้ได้เยอะๆอะค่ะก็ยังคงสอนอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าครูอย่างที่บอกค่ะว่าครูสอนมาแบบสามสิบกว่าปีแล้วแบบมีคำเรียกว่าครูตลอดเวลาเพราะว่าตัวเราเองคุ้นชินกับกับการสอนและการสร้างคน ในอนาคตเนี่ยในอนาคตอันใกล้ครูกำลัง ซุ่มทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ ซี เอส อาร์ นะคะเป็นการให้โอกาส เด็กๆนะคะได้ จากจากจากดินสู่ดาวเอางี้ดีกว่า <laughs> อาจจะมองเขาคนอาจจะมองเขาแบบอุ๊ยอันนี้แบบดูเป็นแบบอีกแบบนึงอะไรอะค่ะแต่ว่าพอเรามา groom เขาเราให้โอกาสเขาเขาจะเปลี่ยนไปแล้วก็เป็นดาวได้เป็นไอดอลให้หลายๆคนได้ค่ะ
จะโปรเจกต์นี้จะได้เห็นกันเมื่อไหร่เอ่ย
อ่าเร็วๆนี้ค่ะปีนี้แน่นอนปีนี้แน่นอนค่ะเอ่อมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ที่ครูชอบด้วยเป็นงานอดิเรกที่ครูชอบครูครูชอบขี่มอเตอร์ไซค์
เป็นการ
<laughs> ครูขี่รถบิ๊กไบค์ค่ะแต่ว่าเอ่อเนื่องจากว่าตัวตัวน้องๆที่ขี่รถเนี่ยเขามีรถหลายไซส์เนอะหลายขนาดแล้วก็อาจจะแบบว่าเอ่อยังอยากให้เซอร์ไพรส์อยู่อ่ะ <laughs> ยังไม่อยากเล่าหมดเดี๋ยวรอแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ CSR แล้วก็เป็นเป็นการให้โอกาสแล้วก็ปรับเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะให้รอติดตามกันแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากแล้วก็ยิ่งใหญ่มากค่ะก็อยากจะขอฝากอีกบทบาทหนึ่งของครูแล้วกันนะคะนอกจากความเป็นครูแล้วครูก็ยังทำธุรกิจด้วยแล้วก็ยังอยากหา partner นะคะที่แบบว่าจะเข้ามาร่วมกันสร้างฝันให้เป็นจริง <laughs> ในฝันเดียวกันนะคะก็คือการที่มีบาร์ที่เป็นคาเฟ่บาร์นะคะแล้วก็ไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆสร้างประสบการณ์ในการดื่มแบบสนุกสนานละกันนะคะก็ฝากตัวนี้ด้วยแล้วก็ส่วนที่พักของครูนะคะก็ไปพักกันได้นะคะ Rango Pool Villa ค่ะแล้วก็แบรนด์ไอศครีมนะคะที่ทำร่วมกับ partner อีกเหมือนกันนะคะชื่อว่าแบรนด์ Lick Up Ice Cream ค่ะอ๋อแบ่งเวลาได้ค่ะแบ่งเวลาได้แบบเป็นอ่าเป็นคนแบบเหมือนอยู่ไม่สุขอยู่แล้ว <laughs> ชอบทำอะไรสนุกสนานแล้วก็เราเรารู้จักคนเยอะเนอะก็มีมีการแบบว่าอยากทำนู่นทำนี่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจับอันที่แบบมีเกิดจากความชอบของตัวเองเป็นหลักมาทำค่ะ